ไม่จำค่ะ อืมกำลังงามเลย มันจะได้ซ้ำนี่ถือว่า อืม มันก็ยังแหน่นอยู่เนาะค่ะ
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น ได้เคลียร์มันถือได้
อืม
ไกลเนาะ งามเลย
นั่นดอกน้อยออกก่อน
เจอแล้วพอแล้วเก็บเลยเก็บ
อันใหญ่นั่งอันใหญ่เห็นบ่
โอ้ยขึ้นขึ้นเรือเลยพี่น้องดอกใหญ่ปานนี้เต็มตาแล้วครับเก็บเลยจ้าอู้กลุ่มหนึ่งเลยพี่น้อง
อืมแต่มันใหญ่เนาะเสียดายเด้
ทำใหญ่เต็มถุงปุ๋ยพี่น้อง
แม่น เอ่ยเพิ่นมานำโมพีพีเพิ่นมานำกัน
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ผมกับอีสานบ้านนาพาลุยที่เก่าเด้อพี่น้อง วันนี้ก็ตรงกับวันนั้นเนาะ
วัน
มันหยุดพอดี
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์เสาร์เดือนก็ได้มานำเนาะพี่น้อง มีเขาขึ้นมาเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง พิกัดเดิมครับปลาบันจรัดเด้อครับ มาหลุมมาชนกันพี่น้องมันนี่สิมานบ่ครับ ครับผมลุยกันเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
พอแล้วครับผมพี่น้อง ขึ้นตับเต่าเด้อครับ
อืมโอ้แขนเสือทั้งที่ยาวแท้
ขึ้นไม้เลยพี่น้องกำลังจุ่มเลยครับนี่ นี่เสาเดือนเพิ่นได้เก็บพอดีเลยมาเสาร์อาทิตย์
อืมอืมกำลังขึ้นขันฝนตกใส่อีอุ้ยนี่มานี่
นี่เนาะ นี่กำลังขึ้นนิดหน่อยเต็มเลยพี่น้องนี่
นี่นี่นี่
ได้ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะนี่กำลังจุ่มๆนิดหน่อยเต็มเลย
ขันฝนตกใส่เนาะโอ้
ฝนตกใส่ขึ้นเต็มเลยทีนี้นิดหน่อยจุ่มๆเต็มเลยนี่นี่ นี่เด้อครับนี่ให้เบิ่ง
นี่จ้ะ
นี่เต็มเลย นี่หน่อยแห้งเบ้าเนาะ เอาตัวใหญ่ๆมันเนาะ โอ้ยครับ
เดี๋ยวจะได้เห็ดไหม อืม
นี่ครับนี่กำลังขึ้นนี่หน่อยเต็มเลยนี่
เอาละเด้อ พอละ
นั่นได้อยู่
อืมกำลังงามเลยจ้ะนี่
อีกดอกหนึงครับผม
อุ้ยค่ะ
ได้เห็ดเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง
อืมเก็บเห็ดแล้วนะจ๊ะ เอาละป้านี่จากมาจ่วย
อีกดอกหนึงครับผม
อืมสองดอก
สองดอก
น้อยๆโอ้ยจะได้โอ้ยนี่นี่นี่
กำลังขึ้นใหม่เนาะ พูนดอกหนึงเขาเลื่อนพูน
นี่ไอ้นี่ นี่กำลังขึ้นโอ้บ่อยากเก็บเลยไหม
อุ้ยกำลังขึ้นเนาะ พูนดอกหนึงเห็นใกล้ๆ
อืม ให้ไอ้ให้
พูน อีกดอกหนึ่งพี่น้องใกล้ๆเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับผม นี่ครับผมพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นเนาะ
นี่นี่ โอ้ยกำมือไอ้ นี่ โอ้ยเสียดายเนาะนี่เด้ไอ้นี่ นี่
โอ้โหขาเดือดเนาะขึ้นเต็มเลยวะ
นี่ค่ะนี่
กำลังขึ้นเต็มเลยเนาะโอ้
นี่จ้ะ
ย
อุ้ยอีหยังล่ะขึ้นหน่อยแท้มากมากก่อน
หลายหลายหลายอยู่
กำลังกำลังขึ้นกำลังขึ้นผุ่นผุ่นผุ่นสองดอกกันงาม
อืม พี่น้องดูไกลๆครับผม กำลังขึ้นเต็มเลยปุ่นปุ่นปุ่น
อุ้ยนี่เด้นี่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนว้าวดอกมันหน่อยนี่ อื่นมาก
โอ้ยนี่เป็นจุ่มเลยนั่น
กันนั่นละนั่นละ
โอ้ยกำลังขึ้นหลายพี่น้อง
นี่นี่นี่
เอ้ยกำลังขึ้นด้วยครับนี่ ได้อยู่ ได้อยู่เนาะ
อันนี้เดี๋ยวเก็บเอง โอ้ยางตายเลยมันนี่ นี่ค่ะ สันไอ้ยังนั่นเด้อ ไอ้ยังอันนี้เด้อเออ โอ้ยเสียดายเด้ หน่อย ถือเอียง
กำลังขึ้นเลย ขึ้นไม่เลย
เนาะ ไม่ผึ่งแต่เปล่า
เต็มเลยพี่น้องเป็นแถวเลยนี่กำลังขึ้นไป
ผึ่งอีตันเด้อจ้ะ
นี่พอฝนไปนี่ลายตาเนี่ยเด้อครับ
นี่ดินี่ก็หน่อยว่าเอาดอก
นี่กำลังขึ้นนิดหน่อยเห็นบ่พี่น้องนี่ เริ่มกดไว้
โอ้ยนี่วีวูด
พี่ กำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้องนี่
อื่นสิจ้ะอีโว้ยนี่นั่น
เต็มเลยอู้เป็นแถวคุณพี่น้องเป็นแถวหมดเลยครับคุณ
คุณ โอ้ยนั่นอะไรวะ
โอ้เสาเดือนนี่ได้อยู่ตัวนี้
อันนี้เอานี่ด้วยค่ะ
เหลือแต่เอาใดเนาะตัวหน่อยแห้งอย่าเอามัน
นี่ก็ถือว่ายังบ่ทันได้ใหญ่ยังสงสารอยู่เลยนี่ยังอันนี้อยู่เลยนี่ยัง
ยังหน่อยดีเลย
เก็บบ่ถนัดเลย นี่
อุ้ยกำลังขึ้นไหลแห้ง
กำลังขึ้นหลายแหงจ้ะ โอ้ยเสียดายได้นี่เนาะเอาได้ได้อยู่ค่ะ
อืม อีกดอกหนึ่ง กำลังขึ้นไหลแห้งเลยพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดมือหลุดมือ
ขึ้นเป็นแถวเป็นกลุ่มเลยครับ นี่ครับผม กำลังขึ้นเนาะ เต็มเลยพี่น้อง
เอาบ่นี่
เอาผลใส่เบิ้งเด้อเต็มเลยกำลังขึ้น
เอาเนาะ อืม
ตัวนั้นได้อยู่แต่ตัวน้อยแห้งจะเอาไป
อืม เดี๋ยวไปสู้
นี่ข้างหลังเขาเดือนมีเด้อ เต็มเลยพี่น้องกำลังขึ้นเป็นกลุ่มเลยนี่ครับ เขาเดือนเหยียบตรงนี้
เหยียบบัวโอ้ยพี่น้องบ่เห็นเนาะ
นี่ เป็นแถวไปเลยคุณคุณคุณ
นี่จ้ะ อืม จื้อให้ได้เด้อมองนี่
ชื่อได้ นี่ครับผม กำลังขึ้นอุ้ย เต็มเลยพี่น้องกำลังขึ้นครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยให้ดีโอ้ยโอ้ย
อุ้ยกำลังขึ้นเนาะ นี่เอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นครับ
กระดาษเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย
ดอกหน่อยเฮาไหวเด้อพี่น้องว้าว
บ่อื่นเขาไปทางใดไปบ่ได้เด้อคนมาทีหลังจะเอาก้อนนั่นน่ะ
นี่ นี่อีกดอกนึง
ไปอืม ขึ้นขึ้นต้นแถวเลยนะ บนมาเอาฝน
ปุ่นหากันนะพี่น้องอุ้ยกำลังขึ้นเต็มเลย
หน่อย
หน่อยแห้ง ขึ้นหลายแห้ง
ต้องเคลียร์ก็ต้องเคลียร์เดี๋ยวมัน
นี่ครับพี่น้อง
นี่เพิ่งมานั่ง นี่
โอ้ หายาหาย
นี่
นั่น
นี่
หายาเบิ่งดิ
นี่ได้กำลังขึ้นพี่น้องเต็มเลยนี่
มันกำลังขึ้นเลยหน่อยหลาย
เอาเอาดอก
หน่อยแห้ง
หลายมืออื่นมาสิไปใส่กันมาไปใส่มัน
นี่ครับ
ก็ไปย่างเขาหาอยู่นั่นน่ะ
แมนแมนเป็นไดหลาย
เออบ่เอาดิน
งามเลยจ้า
ที่ขานเอาดินถิ่มนี่เนี่ยมันหน่อยโพด
แมนบ่
โอ้โห เป็นเจ้าเดือน
ที่คำเล่น
เขาไม่ไกลไอ้
อุ้ย กำลังขึ้นเต็มเลย
ลูกหลานมาถึกมองแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นายลูกหลานมาเห็นแล้วเด้อก็ให้ลูกหลานมีสุขมีลาภ มันมันเด้อจ้า
อืม โอ้นี่สองดอก
มันมันเด้อจ้า
ไปเลยครับต่อเนื่องเลยพี่น้อง
ให้ลูกหลานได้นะเด้อ
อุ้ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย
ลูกหลานนี้อยากได้คือ
ขอต้องภาพเลยพี่น้องเด้อ
มันมันเด้อจ้า
อือเก็บรัวๆเลยครับ
โอ้ยดอกใหญ่นี่อ่อนสอนน้องยาเนาะ
นี่ โอ้ยดอกไงเต็มตาแล้ว
มันเขามาซ่อนเขาก็อยากได้หลายก็ได้
ดอกไงเต็มตาแล้วนี่
เขาก็อยากได้เขาก็อยากได้
หาต่อครับผม
อยากเลยเด้อแม่ลูกแม่เอ้ย
นี่พี่น้องเบิ้งเนี่ย
อันกันใจกระทุกกระลาบ
โอ้ยเป็นกลุ่มใหญ่เลย บ่ได้เอาหมดเลยครับเอาแต่เฉพาะตัวใหญ่มัน เบิ่งได้ขึ้นเต็มเลยนี่
โอ้ยเสียดายเนาะ
อีกแล้วมันจะเขียดมาห้องเลยละ
อืมคุณพี่น้องคุณ
มามาไม่ได้เอ็นมาอื่นดูแต่ว่า
เดินเก็บรัวๆเลยมื้อนี
อย่างคนมาเลยแบบเอิน
้ สุดยอดเลยกำลังแซงกำลังแสบเลยแกง
เอ้ยไม่ได้ให้จะไปเปลี่ยนมา
อืม
เอ้ย
โอ้ยเดินเก็บรัวๆเลยพี่น้องถ้าดอกใหญ่ปานนี้เต็มตาแล้วครับ
แม่นแล้ว
เฮ้อบ้า
เบิดแหละตัวหน่อย
อืม
เก็บเลย
อุ้ยกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเลยเนาะเบิ่งเนี่ย
นี่
เปิดพี่น้องเบิ่งเบิ่งไก่เลย
นี่จะเดือนเอาแล้ว
อืม
นี่ มันจะเก็บบ่เต็ม โอ้ยเสียดายเนาะ
อืม
มาอีกสองสามมือแล้วพี่น้องนี่
ทางลงอยู่ไสฮะ โอ้แม่เอ้ยอยู่ไส
นี่ค่ะ
ว่าน่ะนะ
อืม
อืมมันไปยังหน่อยอยู่เด้อค่ะ
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นเนาะ
ยายนอเป็น
งามเคลียร์มันสิตายเลย
อืม
ไกลบ่เนาะ
ไก่ป่า
งามเลย
นั่นดอกน้อยออกดำ
อ่า เอื่อยแล้วพอแล้วเก็บเอื่อ้ยเก็บ
นั่นโอ อันไงนั่งอันไงเห็นบ่
นะ
เอออัน
โอ้ยนี่
อืม
ไงเนี่ยทายก้อนทายก้อนอันไง
ลูกน้อยมันปิดไว้
อืม
นั่นน่ะ ทายก้อน
บ่ต้องเคลียร์หาเนาะ
หลาย
อืม
เก็บได้เรื่อยๆ
อยู่เป็นพุงเลย
อืม
อืม
เสาเดือนเก็บ
งาม
เออได้จุ่มจะใหญ่
รัว
ใหญ่ใหญ่แน่นะใหญ่ขึ้น
จำนี่ก็ไข่ได้
ๆอืมใหญ่ขึ้นเรื่อยเด้เสา
แน่เนาะ
มันหนาเอามันได้ไว้
เดือนนี่นี่นี่เสาเดือนนี่นี่
มันเป็นแถวด้านนั่นโอ้
นี่นี่
เฮ้ยนี่นั่งนั่งเหยียบเฮ็ดพี่น้อง
พูดเสาเดือนเหยียบตัวใหญ่แล้วพูน
นี่
เนาะ
เหยียบดอกบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้ไอ้
โอ้นี่ได้จุ่มหนึ่งเขาบ่เอาเขาจุ่มไว้ให้
พี่พี่พี่
โอ้ยหนูเห็น
อืม
นี
นี่
อุ้ย่โอ้
เสาเดือนเก็บเนี่ย
ใหญ่เลย นี่อุ้ยมึงมวนเลยพี่น้อง
โอ้ยมันคืนโอ้แซวกำลังขืนเต็มเลย
อืมคันนี้เห็นแล้วก็ หมานแล้ว
นี่พี่น้อง
มันคนเขาเขาก็ได้ไงคือกันแบบว่า
อืม
อืมอืม
ใบไม้มันปกปูนโอ้นี่นั่นดอกไง
มา
แบบว่า
พี่พี่
ไปโลดคุณคุณบอกไปนั่นเด้อ
ดอกหน่อย
มามาพี่ยังวะ
มันก็บ่อยไหม นะอีนี่มาหากู
อ่ะ
ใส่เก็บเลย
นี่จ้ะ
อีต้มพาลามปูนปูนมา
อืม บอก
เบิ่งดอกไงก่อนนี่ดอกไงดอกไง
นี่ค่ะ
นี่
เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเออโอ้ยน้ำปลาขาเนาะ
เก็บ ดอกไงคือดูดอกนึงครับนั่น
นี่จ้ะ
ว่าคือมันเป็น
ชัดบ่ล่ะ ชัดอยู่เนาะ
ชัดแจ๋วจ้ะ ดอกนึงเขาเดือน
เอาบ่ถึง
เจ้าเดือนเขาบ่หอด
เอาบ่ถึง
อู้นี่
เห็นมองเห็นก็บ่เห็นเด้อพี่น้อง
นี่พี่น้อง เสาเดือนไปทางใดบุ
อุ้ยซองคุณตาสิตรวจออกใจเห็ด
โอ้ดอกใหญ่พี่
ดอกใหญ่ก็มี
ใหญ่ไปเรื่อยแหละ
แต่แค่ละหัว
อืม
เอาออกก่อนออกมาให้ฟังพี่เนาะ
อืม
นี่จ้ะ
โอนเด้อพี่น้องตาเสาเดือน เออน่ะ
อืมขันดอกใหญ่ละเต็มเลยนี่
แกงใหญ่ๆแล้วเด้อ
วะ
นี่
อืม
กู
ดอกใหญ่
พี่น้อง
ได้ตี
ธรรมาองค์
กูนี่นั่งเผาอยู่นี่นั่นผู้ใดเคลียร์ทิ้งกูได้ดอก
โอนดอกหนึง
เราย่างเตะเราย่างเตะบางหัน
บอ
เออเราย่าง
อืม บ่ฝนก็ว่าให้เอื้อยแหละเอ้า
นี่ลูกน้อยๆนี่
โอ้คนหาเห็ดของเฮาพี่น้อง
หลายคนค่ะมันนี้มาหลายคนมันนี้ผ้า
เอฟซีเอฟ
พีจำปี
ซี เพิ่นมานำเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่นี่อ่ะ
คุณสาวเดือนเห็นแล้วพี่น้องเบิ่งไกลครับผม
มันเด้อ่
นี
มันมันเด้อ
เอฟซี ของเฮาเด้อพี่น้องมานำกันครับผมนี่มีแต่ดอกใหญ่
อืม อืม
โอ๊ย
อืม
ผ้าเครือพี่น้อง
อันก็อันนี้เอา
เก็บเลย อืมคืนคืนเต็มเลย นี่พี่น้อง
มาหันใหญ่
อืม
เท่าผีกำลังหน่อย
ต้องขึ้นใหม่
ยังหน่อยอีกแล้ว
ขึ้นบ่พร้อมกันหรอกพี่
แมนจ้ะ
ใส่ท้องเต็มเลย
ก็สิตายังล่ะ
ใช้อันนี้ก็ เคยก็ได้
มาไกลๆ
ไหนล่ะฝนน่ะ
พี่พี่
ดอกนึงก็ก่อน
มันเอามากู้กู้อีกจะได้
ก่อน
โอ้ยเหยียบมึงหมด มาไกลจ้ะ อืมงามๆกำลังหน่อยแต่งามงามอ่ะ อืม ยิงจังหน่อยแต่ มันปรากฏอันนั้น โอ้แต่มันใหญ่เนาะพี่น้อง
เต็มตาแล้วตอนใหญ่
เต็มตา
โอ้ยได้เหยียบฮะ
นี่เก็บไว้กว่า แมนอยู่ แมนจังสัน
เป็นแถวเลยพี่น้อง นี่นี่ก้อนเดือนนี่
หน่อยโพดเก็บไว้เป็นหยัง
เดี๋ยวนี้
โอ้เสียดายเด้นี่ มันแม่นว่าบ่
ตาลายนี่ด้วยพี่น้อง
มันแม่นว่ามันอันนี้เด้นี่บ่อยากเก็บเด้นี่ นี่พี่น้องเอาบ่ค่ะ เห็น เห็น
ได้เจอแล้วครับท่านดอกไง มีดอกไง
อืม
ตอนเหลืองครับผม
เห็นแล้วบ่น่า
ตอนนี้
อืม
คือเลย เป็นยังเป็นยังนี่นะคะ
ดูพี่กำลังจุ่มเลยพี่น้อง นี่ จุ่มอีกครับผม ไปอีกข้างในอีก นี่ เดี๋ยวเปิดออกด้วยท้องเลยเต็มเลย นี่คือเป็นกลุ่มเลยนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปหมอนี้ก่อน เพื่อนเก็บเลยจ้าอู้กลุ่มหนึ่งเลยพี่น้อง
โอ้แต่มันใหญ่เนาะเสียดายดิ
ทำไงเต็มถุงปุ๋ยพี่น้อง
แม่น เอ่ยเพิ่นมานำหมู่พีพีเพิ่นมานำก็ได้หลาย
อืมเดี๋ยวทุกคนครับ
ได้ทุกคนแต่ว่าดอกมันหน่อยถือว่าหลายอะเนาะแต่ว่าดอกมันหน่อยเนาะ
หลายเต็มกำลังขึ้นใหม่ดิ นี่ เก็บเลยเช้าเดือน เป็นแถวเลยครับ
ที่บอก
ก็ก็ต้นย้อนเจอเหรอ
อาจสิบ่ได้เอาขาออกเนาะบ่มีดินอ่ะ
มันให้บางเบ้ยนะเต้มันให้ตีสับ
นี่ที่ครับ
บ่ค่อยมีดินหรอกจ้ะ
ไม่ได้ยาย
อืมอืม
โทรเบิ้ลเอาปอสิเด้อ
นี่ทีมงานของเฮาเด้อพี่น้อง
นะบางเบ้ยนะ
มาในกันหลายคนครับ
อืม
เออ ห้าน้อยรักกันถึงโจลูกก็ได้ฮะอันมันมองโจลูกกล้านะ
นี่ พี่ดำหน้า
อืม
มีพี่จำปี
โทรตกลงโดนแล้วมาไป วันเสาร์ไปเนาะอ่า เออวันเสาร์เรียนตัวเป็นใจตีวันเสาร์ว่าสิมา จะได้นัดไปใส่กับบ่ไปนัดสิมากับร้านวันเสาร์
อู้สาวเดือนนี่ใกล้ๆดอกงามงาม
อุ้ยอิหยังปลาขา
พูดดอกมันครับเนี่ย เห็นแต่ไกลเลย สามสี่ดอกเลย
สองสามดอก
นี่ดอกนี่
เออดูนี่อู้นี่
นี่
โบแล้วไอ้ไอ้โบแล้วไอ้พลอยเปี้ยน่ะ
กี่คนเนาะ
มันไม่อยู่หรอก
ขันเอาเคลียร์
ไอ้เตทะเม็ดทะเม็ดทะเม็ดแอ
เจ้าเดือนเคลียร์ง่ายทองเลย
ขันเคลียร์มัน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 เป็นหิน
เอ้ยโอ้
จำจังซี่บ่
นี่นี่นี่
เออ ถ้ามองเพี้ยใช่ไหม ไอ้เจ้าฮอนอันให้เลยละ
กำลังขึ้นหน่อยๆเนาะเต็มเลยเนาะสาวเดือนเนาะ
จ้ะ
ไอ้กระเทยเต้มาให้ให้ในกันให้จำได้เต้เต้มาให้ละยาย
มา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 
โอ้เป็นแถวเลยพี่น้อง
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทาหาเห็ดเนี่ยทาทายไปไหนเร็ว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 
แต่ตาเฮ็ด
เอา
เร็วเร็ว
เออเห็นเพี้ย
เบิ่งพี่น้องเขาหาเห็ดเด้อครับ
ไอ้ไก่พูดไอ้เศร้ากินจะได้ให้เพี้ยนเติมแบบเลย
หาเฮ็ดเด้องำ
โอ้
งมเอางำเอา
หากัน มานำกันครับ
มากันบะจากคนหนึ่งสองสาม
เออเออ
เพิ่นอยู่ทาง
สี่ห้าหกเจ็ด
เอฟ ซีทางอำเภอศรีขอรภูมิเด้อพี่น้องมากับบ่าวฝนสาวเดือนเพิ่นอยากมาหาเห็ดนำเนาะพาเพิ่นมา
เจ็ดคน
โอ้นี่งำเอาคุณไปอีปีสปัดอันไหนก็อีกเลยละเลย
นำ พูนครับเบิ่งกระตาเขียนชื่อไว้พร้อมได้บุญเอ่ย เออ จำปีว่าซั่น
รู้เลย
รู้เลย แม่นยังเด้อพี่น้องกันหลงครับเขาเก็บได้เขาก็หูซื้อเด้อ
มันไม่ยากเข้าจะบอก
อืม
แต่ไม่ห่วงดอกอยากกินหมากลำด้วนไปกินให้กิน
โอ้ยกำลังออกเด้อพี่น้องออกหลายหลายค่ะแต่ว่ามันน้อย
อืม นี่ครับ เก็บเก็บเช้าเดือน อืมเอามาพ้นต่อยเก็บ อย่าเก็บคือกันที่
นี่จ้ะมาเอามาใกล้ๆ
ดู ไกลๆก่อน อืม เก็บเลยเช้าเดือน
นี่
เป็นแถวไปเลยครับ
ตัวหน่อยนะว่ามัน
กำลังขึ้นใหม่เลยเด้
เอานี่จ้ะ
บ่ผิดหวังครับวันนี้มาบ่ผิดหวังอาทิตย์นี้
แต่เสียดายที่มันหน่อย
เสียดายแต่มันยังทันใหญ่แห้งเนาะยังหน่อยอยู่มันกำลังเป็น
แม่นแม่นค่ะตำตำตำ
นี่ครับ
นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะในซ้ำนี้นี่ถือว่า อย่างซ้ำนี้ก็ถือว่ากำลัง
กำลังงามเนาะ
แมนค่ะ
เนี่ยแม่มันจะไตได้ไหม
ดอกนึงดอกนึงครับ ดอกแห้งเห็นไหม
นี่จ้ะอืม
เก็บมาเลยครับเอามาถึง
บ่เก็บก็บ่ได้ได้ล่ะ
ตัวใหญ่มัน
มันบ่ใหญ่แล้วแหละ คนมาอื่นน่ะเขาสิงัด กัน
พี่น้อง มันหน่อยก็เอาด้วยค่ะ นี่โอ้ดอกนึงจ้ะดอกใหญ่อยู่ นี่ดอกนึง ใหญ่แค่นี้ก็ว่าใหญ่
โอ้ยถ้าใหญ่เฮาก็บ่ได้กินแล้ว
แม่นค่ะคันใหญ่ก็
นี่
เห็ด
พี่ๆแล้วมานำเก็บเลยพี่
เอ้ยเบิ่ง
เกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะโอ้ยขัดดอกไงเต็มกระตาแล้วพี่น้องเหลือ
เต็มกระตาเลยแล้วอู้
เบิ่งในมือเพิ่นแน่น่ะ
เออ
อืม
เก็บเลยบ่
เก็บเลยครับ
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเลย
เต็มมือแล้ว ดอกใหญ่นี่เรียบร้อย
ดอกใหญ่ บ่มันเขาสิเว้าบ่นี่ครับ
ฝนตกเด้อพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกครับ กำลังเก็บเห็ดมันมวนฝนตก อืม
นี่ท้องนะ
ฝนกำลังมาเปียกโทรศัพท์แล้วครับผม กลุ่มไปเลย ฝนกระตกแล้วพี่น้อง โทรศัพท์พังอีกเลยนี่โทรศัพท์กั้นน้ำบ่ได้
อืม
เก็บมาเลยครับลูกฝนตกแห้งเลย จังไดก็สิได้ส่งอยู่บ้านอีกแล้วบ่นี่ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนตกครับผม ยกเลิกการหาเห็ดครับมื้อนี้ฝนตกครับลงเขากันแล้วพี่น้อง
กำลังได้ฝนตกมาก่อน
แมนเห็ดกำลังได้กันเลยทุกคนทุกคนเลย แต่ฝนตกครับ ยกเลิกภารกิจพี่น้องเบิ่งครับปุ่นฟ้าครึมตกฝนตกหนักเลยครับ พรุ่งนี้ลุยไหมครับผม ลงไปแล้วปุ่นสาวเดือนกับ เอฟ ซี ด้วยครับ เอฟ ซี มาจากปูนทางสีขอระภูมิเนาะครับ ลงไปแล้วครับผม นะครับพี่น้องถึงรถกันแล้วครับผม มาเบิ่งผลงานกันด้วยพี่น้องแต่ละคน ยกเลิกภารกิจครับมื้อนี้ หาเห็ดกันบ่ได้เพราะว่าฝนตกหนักเลย เปียกหมดแล้วอันตรายเนาะครับผมพี่น้องนี่ผลงานของบ่าวฝนแล้วก็ เอฟ ซี
บัวบาบนไป
พี พี เอฟ ซี เพิ่นเด้อครับมื้อนี้มานํกันมื้อนี้ หาเห็ดกำลังกำลังเห็นเห็ดหลายแล้วพี่น้องฝนตกครับ
เปียกไหม
ตกยางแห้งเปียกเบิดเมืองเสาเดือนเปียกเบิดเลยนี่ เปียกกันทุกคนครับ นี่หมานทุกคนพี่น้องเว้ย
อืมอันนี้ของเอื้อยอืมของเอื้อย
กาดอกบ้านก็
เอ้ย
เต็มกระตากันแหละครับนี่
หาดอก
กำลังขึ้นใหม่เด้อครับ
ตะกร้าหนึงคือกันใส่ตะกร้าเนาะ
ของยาเบิ่งแน่
เห็ดกำลังขึ้นใหม่
นี่สำนีเนาะค่ะเนาะสำนีกำลังกำลังพอดีนี่ แต่ว่ามันกกำลังขึ้นใหม่เนาะเห็ด
ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องว่าผ่านคลิปใหม่ๆของบ่าวฝนสาวเดือนด้วยครับ ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม สาวเดือนเปียกหมดพี่น้อง
ค่ะ
ครับ พี พี เอฟ ซี เพิ่น มานำกัน กลับบ้านครับผม
ไปกลับบ้านค่ะ